ร่วมสร้างสุข เสริมสามัคคี ด้วยพลังกีฬา งานจัดแข่งขันกีฬาประจำตำบลสระใครสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เมื่อวันที่ 18 และ 19 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ตำบลสระใครได้จัดงานแข่งขันกีฬาประจำตำบลสระใครอย่างยิ่งใหญ่ ณ สนามโรงเรียนบ้านหนองบัวเงิน ตำบลสระใครอำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย โดยมีนายทวีปไทยสวี นายอำเภอสระใครได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนายสมนึกรัตนคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครผู้จัดงานหลักเป็นผู้กล่าวรายงานถึงความตั้งใจในการเสริมสร้างความสามัคคีและสุขภาพดีในชุมชน งานนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร รองนายกอบต.เลขานุการ ประธานสภาตำบล ปลัดตำบลสระใครกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชนจากทั้ง 15 หมู่บ้าน ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ที่มาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่ง กีฬาหลากหลายเพื่อทุกคนในชุมชน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแข่งขันกีฬาสุดมันจากหลายประเภท เช่น ฟุตบอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล ชักกะเย่อ กีฬาพื้นบ้าน และการแสดงเต้นแอโรบิก ทุกการแข่งขันไม่เพียงแต่สร้างความสนุกสนาน แต่ยังเป็นโอกาสให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้แสดงฝีมือและความสามารถ พร้อมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน ไฮไลท์พิเศษ ฟุตบอล VIP ท้องที่ปะทะท้องถิ่น อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ คือการแข่งขันฟุตบอลคู่ VIP ระหว่างทีมท้องที่และท้องถิ่น ซึ่งนำโดยผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น การแข่งขันครั้งนี้สร้างเสียงเชียร์และความประทับใจให้กับผู้เข้าชม พร้อมทั้งตอกย้ำถึงความสามัคคีของคนในชุมชน รวมถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน ความสำเร็จของงานนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ องค์กรท้องถิ่น และประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์แบบ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมทั้งด้านการจัดเตรียมสถานที่การสนับสนุนทรัพยากร และการสร้างบรรยากาศแห่งความสุขให้กับชุมชน งานนี้เป็นเวทีสำคัญที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนสินค้าชุมชน การกระตุ้นการท่องเที่ยว รวมถึงการนำเสนอวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ อุทัยดอกไม้ สระใคร .com รายงาน สระใครเมืองน่าอยู่ ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สนับสนุนข่าวโดย หจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ ลูกอิน โทร 081-172-0320 เดอะที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 098-569-0026